ก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่แวะเวียนผ่านเข้ามานะครับ มาชมคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับไรเดอร์ไลน์แมนทุกท่านนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ผ่านทางมานะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีคืนประสิทธิภาพให้กับโทรศัพท์มือถือของทุกท่านนะครับ บางท่านนะครับอาจจะใช้มือถือเก่านะครับ ใช้งานมานานแล้วนะครับ รู้สึกว่ามือถือนั้นนะครับ ไม่สามารถทำงาน ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เครื่องอืดนะครับ แล้วว่ากดไม่ค่อยไปนะครับ ค้างบ้างนะครับ นั่นก็คือเป็นเพราะว่านะครับโทรศัพท์ของท่านนั้นมีไฟขยะนะครับ เยอะนะครับ นั่นเองนะครับ หลายๆท่านนะครับก็ดูแลอุปกรณ์มือถือนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ หลายๆท่านก็ไม่เคยแม้แต่จะล้างแคสล้างไฟขยะออกจากมือถือเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมานะครับ แนะนำวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการล้างแคชในมือถือนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องเลยนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ นะครับรอจนกว่าเครื่องจะปิดสนิทนะครับผม นะครับพอเครื่องปิดแล้วนะครับ ก็รอไปอีกประมาณสัก10 วิ นะครับ เพื่อให้สัญญาณวงจรไฟฟ้านะครับ ที่ทำงานอยู่นะครับ ได้ สนิทลงนะครับ ได้หลับสนิทลง นะครับ ผ่านไปประมาณ10 วิ จากนั้นนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ กดวอลลุ่มบวกนะครับ หรือตัวเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็กดตัวเปิดเครื่องนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ กดตัวเปิด เพิ่มเสียงปุ๊บ แล้วก็กดตัวเปิดเครื่องปุ๊บนะครับ แช่ไว้จนกว่าเครื่องจะเปิดนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะ เพิ่มเสียงแล้วก็เปิดเครื่องครับ นะครับ เครื่องก็จะเปิดนะครับ แบบนี้นะครับ กดเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็กดเปิดเครื่องนะครับ โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ ก็จะเข้าสู่นะครับ หน้า Android นะครับ เข้าสู่หน้า Android นะครับ รอจนกว่านะครับ ระบบ Android นะครับ จะปฏิบัติการ นะครับ จนเข้าสู่หน้าโปรแกรม นะครับ จะมาเข้าสู่หน้านี้นะครับผม นะครับ แล้วให้ทุกท่านนะครับ เลื่อนลงมา ที่คำว่านะครับ Wipe Cache นะครับ Partition นะครับ ตรงนี้นะครับ มองเห็นนะครับ มันจะมี 2 ตัวนะครับ ข้างบนจะเป็น Wipe Data นะครับ ข้างบนตัวนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ ถ้าทุกท่านกดตัวนี้นะ ทุกอย่างในโทรศัพท์ของท่านจะหายไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอป ธนาคารนะครับ แอปที่สำคัญ Facebook YouTube ต่างๆ จะหายไปเลยนะครับ อ่านดีๆนะครับ ให้เลื่อนลงมาคำว่า cache นะครับ ตรงนี้นะครับ cache นะครับ partition นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถามว่าข้างบนทำได้ไหม ข้างบนทำได้ครับ แล้วก็คืนประสิทธิภาพให้กับโทรศัพท์ของทุกท่านแบบ 100%เลย แต่ว่าทุกท่านต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับ นั่นตั้งแต่นะครับ เริ่มใส่รหัสอีเมล เข้าสู่นะครับ โปรแกรมต่างๆ ในมือถือเลยนะครับ นั่นก็คือการล้างทุกสิ่งทุกอย่างออกจากระบบนะครับ แต่ว่าวิธีที่ผมจะแนะนำนี้นะครับ ก็คือเป็น Wipe Cache นะครับผม Partition นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ กดปุ่มนะครับ กดปุ่มตัวเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ เพื่อเข้าสู่โปรแกรมนะครับ กดเปิดเครื่องนะครับ กดติ๊กทีนึงนะครับ แล้วก็มาที่ yes นะครับ ปั๊บนะครับ ต่อไปเครื่องของเราก็จะทำการล้างแคชออกนะครับสำหรับคนที่นะครับขยะไม่เยอะก็จะแป๊บเดียวนะครับสำหรับคนที่มีขยะเยอะนะครับ ก็จะต้องรอหน่อยนะครับผมเพราะเครื่องจะทำการล้างขยะล้างแคชออกจากมือถือของทุกท่านนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็นะครับ เลือกตัวแรกนะครับผมก็คือ reboot นะครับ system now นะครับ ก็กด reboot system now นะครับก็กดตัวเปิดเครื่องทีนึงนะครับ คลิกหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะทำการ reboot นะครับผม นะครับรอสักครู่นะครับ เพื่อให้เครื่องได้ทำการ reboot นะครับ เครื่องก็จะทำการ reboot อยู่นะครับ โอเคครับผม เครื่องก็ reboot เสร็จนะครับ ก็จะเข้าสู่การนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เพื่อเข้าสู่โปรแกรมต่างๆ นี่นะครับผม จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ นี่ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการคืนประสิทธิภาพนะครับ ให้กับมือถือนะครับ ที่เครื่องอืดนะครับ เครื่องช้านะครับไม่สามารถทำ อะไรได้นะครับนี่ก็คือเป็นการคืนประสิทธิภาพนะครับเมื่อคืนประสิทธิภาพเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปนำนะครับ ไอคอนของการล้างแคชออกมาไว้ที่หน้าจอนะครับ ไอคอนนะครับออกมาไว้ที่หน้าจอนะครับด้วยการนะครับเข้าไปที่ตั้งค่าครับ เข้าไปตั้งค่า ปั๊บ นะครับ เมื่อเข้าไปตั้งค่าเสร็จนะครับก็เลื่อนไปหาคำว่าการดูแลอุปกรณ์ครับ ปั๊บนะครับ นี่ครับผมถ้าหากว่าใครยังไม่เป็น 100% นะครับก็กด ปรับการตั้งค่านะครับมันก็จะคืน 100% นะครับแล้วก็ มาดูที่หน่วยความจำครับ นี่ครับ หน่วยความจำของเราตัวนี้คือแรมนะครับแรมของผมเป็นแรม6นะครับแรม6ตอนนี้ใช้งานไป 2.4 แรมนะครับ โดยที่นะครับ พลังงานศูนย์เปล่านะครับที่ใช้ไปกับแอปพื้นหลังนะครับ ตอนนี้ก็คือ1แรมครับผม เราก็ล้างนะครับนี่ครับคือแอปพวกนี้แอปพื้นหลังนะครับโดยที่เราไม่ได้เล่นนะครับแต่ว่าแรมก็ยังไปใช้งานอยู่นะครับผมดังนั้นนะครับสำหรับคนที่มีแรมน้อยนะครับจึงมีความจำเป็นที่จะต้องนะครับสร้างแรมเทียมนะครับเพื่อมารองรับแอปพวกพื้นหลังเหล่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนในขั้นต่อไปนะครับอันดับแรกเราก็คือนำไอคอน ล้างตัวนี้นะครับ กำจัดไฟขยะนะครับการดูแลอุปกรณ์ไปไว้ข้างหน้าก่อนด้วยการกดนี่ครับ ตัวมุมสามเหลี่ยมนะครับ ตัวมุมสามเหลี่ยมนี้นะครับ ตอนแรกนะครับมันจะยังไม่มีนะครับ ผมจริงๆผมเอาไปแล้วนะครับตอนแรกมันจะยังไม่มีนะครับให้ทุกท่านกดขึ้นมาก่อนครับผมกดขึ้นมาปั๊บ นะครับแล้วมันจะมีคำว่าแสดงไอคอนบนหน้าแอปนะครับ แล้วก็กดคำว่าแสดงไอคอนบนหน้าแอปนะครับกดขึ้นมาเลยปั๊บนะครับ แอปมันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับเรากลับมานะครับ หน้าตาของแอปนะครับ ก็คือตัวนี้ครับผมนี่ครับผมการดูแลอุปกรณ์นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับทุกวันแล้วก็ วันละหลายๆครั้งนะครับให้เรา ล้างนะครับวันละหลายๆครั้งนะครับย้ำเลยครับว่าวันละหลายๆครั้งก็คือการดูแลอุปกรณ์ครับกดขึ้นมานะครับ แล้วก็กดหากใครยังไม่เป็นร้อยก็กดให้มันเป็นร้อยก่อนนะครับแล้วก็ ไปที่หน่วยความจำเหมือนเดิมครับกดขึ้นมา แล้วก็ล้างครับ อันนี้คือการ ล้างไฟขยะนะครับล้างไฟขยะออกจากแรมนะครับ ต่อไปนะครับเราต้องหาโปรแกรมนะครับ เพื่อสร้างแรมเทียมนะครับมาช่วยนะครับ ผ่อนนะครับการทำงานหนักของแรมหลักนะครับ ของแรมหลักนะครับแรมหลักก็คือแรมตัวนี้ครับผมบางท่านอาจจะมี6แรมนะครับบางท่านอาจจะ4แรมหรือบางท่านอาจจะแรม8นะครับสำหรับคนที่แรม8แล้วนะครับอาจจะไม่ต้องใช้นะครับโปรแกรมนี้นะครับแต่ถ้าคนที่ยังเป็นแรม4หรือแรม6อยู่นะครับก็ให้ใช้โปรแกรมนี้ครับ การดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับก็ให้เราไปที่นะครับ Google นะครับไปที่ Google นะครับพอเข้าหน้า Google แล้วนะครับผมก็พิมพ์คำว่า นะครับ Swapper นะครับ Swapper นะครับก็คือตัวนี้ครับ Swapper Configuration นะครับ Configuration นะครับตัวแรกเลยนะครับผม กดขึ้นมา แล้วมาสู่ตัวไหนครับผม นี่ครับ แอปมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ใน Play Store ก็มีครับให้ดาวน์โหลดนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่าย38 บาท นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาโหลดกันโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับผม ก็คือไปกดตัวแรกเลยนะครับผม กดตัวแรกเลยนะครับ Swapper and Tools APK สำหรับ Android ดาวน์โหลดนะครับนี่ครับกดขึ้นมาเลยครับ กดขึ้นมา ครับมันก็จะหมุนติ้ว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 นะครับ มันก็จะบอกให้ดาวน์โหลดนะครับเราก็กดดาวน์โหลดเลย นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ มาหากว่ามันมีโฆษณาแบบนี้นะครับกดกากบาทออกครับผม นะครับหากมันมีโฆษณาแบบนี้นะครับก็กดกากบาทออกครับ นี่ครับ ไปดาวน์โหลดนะครับ เราก็เลือกนะครับดาวน์โหลด APK ฟรี นะครับ ดาวน์โหลด APK ฟรีนะครับ นี่ก็กำลังดาวน์โหลดนะครับโอเคเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นตัวนี้นะครับคำว่าตกลงนะครับเราก็กดตกลงนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะมีคำว่าบอกให้กดเปิดนะครับหากว่าเพื่อนๆคนไหนไม่มีคำว่าให้กดเปิดนะครับ หากว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับไม่มีคำว่าให้กดเปิดไม่เป็นไรครับกดออกไปเลยครับผม กดออกไปเลยนะครับ แล้วไปที่นะครับไฟล์ส่วนตัวนะครับก็คือไฟล์ของเรา นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ของเรานั่นเองนะครับโฟลเดอร์ของเราก็คือโฟลเดอร์ส่วนตัวนั่นคือไฟล์ส่วนตัวกดขึ้นมาครับ กดขึ้นมาแล้วนะครับไปที่คำว่า ดาวน์โหลดครับผม นี่ครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับแต่ถ้าหากว่าไม่เห็นก็ไปที่ดาวน์โหลดครับกดคำว่าดาวน์โหลด นะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับผมนี่ครับ แล้วกดไอคอนขึ้นมานะครับ พอกดขึ้นมาเสร็จนะครับ ข้างล่างก็จะมีคำว่า ติดตั้งครับ กดติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งปั๊บ นะครับ ตัวนี้นะครับจะไปช่วยนะครับ แบ่งเบาภาระแรม นะครับ พอได้แล้วนะครับ กดเปิดนะครับ กดเปิด พอกดเปิดแล้วมันจะมาขึ้นหน้านี้นะครับ พอขึ้นหน้านี้เราก็ใส่เครื่องหมายถูกครับผม ตัวบนเลยใส่เครื่องหมายถูกนะครับ พอใส่เครื่องหมายถูกนะครับ ก็กดนะครับ แถบสีเทาขึ้นมานะครับ กดแถบสีเทาขึ้นมานะครับ พอกดแถบสีเทาขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างนะครับโฟลเดอร์นะครับ สำหรับนะครับการใช้งานแรมนะครับ กดด้วยการกดตัวบวกด้านล่างครับ นะครับ เราก็พิมพ์ขึ้นมานะครับ อะไรก็ได้ครับสำหรับตัวนี้ผมจะบอกว่าเป็น นะครับ แรม1นะครับ เป็นแรม1นั่นเองก็คือการเพิ่มแรมเทียม นะครับแรม1แล้วกดโอเค นะครับ พอกดโอเคเสร็จเราก็หาเลื่อนหาครับแรม1นะครับ เลื่อนหาแรม1เราก็กดไปที่นะครับ ตัวที่เราสร้างขึ้นมาครับผม กดขึ้นมานะครับ พอกดมาแล้วนะครับ กดคำว่า select ครับผม กดไปเลยครับผม ปั๊บนะครับ ก็จะขึ้นมาตัวนี้ครับ ขึ้นมาหน้านี้ ขึ้นมาหน้านี้นะครับสำหรับคนที่เป็นแรม4นะครับสำหรับคนที่เป็นแรม4แนะนำให้ใส่เป็น512ครับผม นั่นก็คือ เพิ่มแรมเทียม ครึ่งแรม นะครับ เพิ่มแรมเทียมครึ่งแรมนั่นเองนะครับผม สำหรับคนที่เป็นแรม6นะครับ ใส่1024ครับผม นั่นก็คือ1แรมนะครับ ให้ใส่แค่นี้นะครับ ให้ใส่แค่นี้นะครับ อย่าใส่เยอะเกินกว่านี้นะครับ หรือ ใส่น้อยถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเร่งการทำงานของ CPU มากเกินไปนะครับ แทนที่โทรศัพท์จะทำงานได้ดีนะครับ แต่กลับนะครับทำให้นะครับ CPU นั้นทำงานไม่ได้เต็มที่นะครับ ก็คือเราใช้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับข้างล่างนะครับ ถ้าหากว่าเราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา ก็นั่นก็หมายถึงนะครับ การนะครับ ใช้งาน CPU เร่ง CPU นะครับ อันดับแรกเราต้องกดออกก่อนครับ มันจะมีมุมด้านล่างครับ ให้เรากดออกนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครไม่มีมุมด้านล่างนะครับ ให้กดออกนะครับ ให้ไปกดติ๊กที่เครื่องหมายถูกครับ ด้านบนนะครับ จากนั้นก็กดใหม่ครับ แบบนี้ครับ ถ้าเราเลื่อนลงแบบนี้นะครับ นั่นก็คือเร่งการทำงานของ CPU นะครับ เพื่อที่จะ ให้ แอปตัวนี้นะครับได้ใช้งานเยอะขึ้นกว่านะครับแรมแท้นะครับให้แรมเทียมใช้งานมากกว่านะครับโดยที่ให้แรมแท้ใช้งานแค่ 44% นะครับแต่ว่าให้ CPU เร่งกับ ให้เร่งใช้ แรมเทียมตัวนี้เยอะนะครับผมไม่แนะนำนะครับให้ไว้ที่ประมาณนะครับ60เหมือนเดิมนะครับ60เหมือนเดิมหรือจะเป็น70ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเอาประมาณนี้ครับ60นะครับ60 61นะครับ60นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็กด save ครับผม นะครับกด save เมื่อเรากด save นะครับนี่ก็คือขั้นตอนการเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะไปขึ้นอยู่ที่นะครับ นี่ครับด้านล่างครับผม นะครับไอคอนจะมาแสดงด้านล่างครับนี่ก็คือการเพิ่มแรมเทียมของเราได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แรมเทียมตัวนี้นะครับจะไปช่วยนะครับ เล่นแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นพวกกระบวนพื้นหลังนะครับที่มันต้องใช้งานอยู่กระบวนพื้นหลังนะครับตัวนี้จะไปรองรับแทนนะครับโดยที่แรมหลักนั้นให้เร่งใช้งาน ตรงแอปส่วนหน้านะครับ แบบนี้นั่นเองนี่ก็คือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของโทรศัพท์มือถือ นะครับ หากเพื่อนๆคนใดนะครับ ไม่เข้าใจนะครับก็ ทักทายนะครับสอบถามกันเข้ามาได้ นะครับ นี่ก็คือนะครับเป็น เคล็ดเกร็ดความรู้นะครับ สำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับโทรศัพท์นะครับ วันนี้ผมมีโคล่านะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามานะครับสวัสดีครับ